สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็4 ทุ่มนะบอลพรีเมียร์ลีก คู่บิ๊กแมตช์ไอ้พวก หัวตารางอ่ะเขาเล่นกันวันเนี้ยเมื่อวานในทีมหนีตกชั้น บุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดได้ โอ้โห โดนบุกทั้งเกม <laughs> เสียเวลาดูชี้เป่งเลย อ่ะวันนี้ ตอนเท่าไหร่2 ทุ่มใช่ไหมลิเวอร์พูลจะเจอไบรตันผม ว่าไม่ยากอะไบรตันช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะได้สบายๆ เอาเป็นคู่โฟกัสดีกว่า4 ทุ่มครึ่ง แมนซิกับอาร์เซนอล นะก็ คู่นี้ถ้าว่ากันตามตรงก็เป็น ไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะเนาะเป๊ป มักจะกดอาร์เตต้า อยู่ กดได้ตลอดซะส่วนใหญ่นะ ซึ่งวันเนี้ย ทั้งสองทีมก็ไม่ได้มีนักเตะบาดเจ็บอะไรที่แบบว่า วุ่นวาย หรือหนักใจนะ อย่างแมนซิตี้เนี่ยก็จะมีแค่ไคลวอลเกอร์กับจอห์นสโตนที่เจ็บนะครับ เจ็บจากแมตช์ทีมชาติทั้งคู่ โคตรสวยนะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีแค่ ยูเลียนทิมเบอร์คนเดียวที่เจ็บทั้งฤดูกาลเป็นปกติอยู่แล้วคนอื่นเนี่ยก็อาจจะมี มาร์ติเนลลี่กับซาก้าที่อาจจะแบบ เหนื่อยๆล้าๆมาจากเกมทีมชาติก็มาดูมาเช็คความฟิตกันวันนี้ว่าจะผ่านไหม ส่วนแมนซิตี้วันนี้เป๊ปน่าจะใช้แผน 3-2-4-1 นะโกก็เป็นออเตก้าเหมือนเดิม หลัง 3 เนี่ยเป็นอาเก้รูเบนดีแอสอาคันยี่ กลาง 2 เนี่ยวันนี้น่าจะใช้โควาซิชยืนคู่กับโรดี้นะเพราะว่าจอห์นสโตนเนี่ยน่าจะลงไม่ได้แน่นอนนะ แต่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าสโตนจะผ่านความฟิตหรือเปล่า ส่วนกลางด้านบน 4 คนเนี่ยก็จะเป็น ฟิลโฟเดน เควินเดอบรอยน์ วิลเลียนอวาเลส เบร์นาโดซิลวา หน้าเป้าก็จะเป็นเออร์ลิงฮาลันด์นะครับ ก็ฟอร์มของ แมนซิตี้เนี่ย ในบ้านกันนะ ในบ้านเนี่ย 14 แมตช์ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 0 ได้ 34 เสีย 12 ฟอร์มตึงเปี้ยยังไม่เคยแพ้ในบ้าน ในพรีเมียร์ลีกปีนี้มีแค่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะที่ยังไม่แพ้ใครในบ้าน 5 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็คือชนะ 4 เสมอ 1 แมตช์ที่เสมอเนี่ยก็คือเสมอกับเชลซี ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ฟอร์มของการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย เป็นทีมเยือนที่เล่นดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ 14 แมตช์ในการเล่นเกมเยือนเนี่ยชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 3 สถิติเท่าแมนซิตี้นะ แค่ว่าประตูได้เสียของอาร์เซนอลดีกว่า 4 นัดที่อาร์เซนอลเล่นในการเป็นเกมเยือนนะครับชนะ 4 นัดรวดเลย แล้ว 4 นัดที่อาร์เซนอลเล่นล่าสุดในการเล่นเป็นเกมเยือนนะครับยิงคู่ต่อสู้ไป 19 ลูก เสียประตูแค่ลูกเดียว ใช่แม่งตึงแบบ ตึงชิบหายอาร์เซนอลตอนนี้ แปลกที่ว่าทุกครั้งที่การเจอกันระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เซนอลน่ะ 80% เนี่ย ชัยชนะเนี่ยจะตกเป็นของแมนซิตี้เสมอนะส่วนรูปเกมวันนี้ผมก็มองว่า สูสีแหละ มันสูสีแหละ แต่ว่าแมนซิตี้น่าจะข่มขี่อาร์เซนอลอยู่เยอะแหละ ด้วยความที่ อาร์เตต้ากับเป๊ปเนี่ย เป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันนะ แล้วก็ อาร์เตต้าเนี่ยก็ถอดแบบวิธีการเล่นของเป๊ปมาแบบ แทบทั้งดุ้นเลย สอนกันมาสั่งกันมา แล้วก็อีกแล้ว <laughs> แล้วก็ อาร์เตต้าเนี่ย มักจะทำผลงานได้ไม่ดีเมื่อเจอเป๊ปแล้วก็เมื่อเจอแมนซิตี้นะ มันจะต้องแบบคือแบบด้วยรูปเกมเนี่ยสูสีแหละ แต่พอ จังหวะชี้เป็นชี้ตายเนี่ย แมนซิตี้มักจะทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลเสมอนะครับผู้เล่นของอาร์เซนอลวันนี้อาร์เซนอลก็จะมาในแผน 4-3-3 เหมือนเดิมครับโกก็เป็นดาบิดลายาหลัง 4 จะมีเบนไวท์ชาลิบา มากันเยส แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นคิวิออ กลาง 3 เนี่ยเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากนะก็คือจอร์จินโยโอเดกาดแล้วก็ดิแคนไลท์เกมลุก 3 เนี่ยก็น่าเป็นบูกาโลซาก้า มาติเนลลี่ แล้วก็กายฮาวเวต ในฝั่งของซาก้ากับมาติเนลลี่เนี่ยยังไม่ชัวร์นะมองดูแล้วคู่เนี่ยน่าจะสู้กันหนักๆที่แดนกลางนะครับแดนกลางเนี่ยค่อนข้างสูสีกันแต่ว่า แมนซิตี้เนี่ยจะอัดกลางมาแบบเยอะมาก อาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเป็นกลาง3คนแล้วก็บวกปีกอีก2คนก็ใกล้เคียงแหละแต่ก็ กลางของแมนซิตี้เนี่ยเป็นพวกเล่นบอลสั้นๆต่อบอลสั้นๆเก่งแล้วก็เป็นพวกเอาตัวรอดเก่งมองว่า แมนซิตี้น่าจะแพ้ยากนะในบ้านตัวเองเนี่ยจะไม่แพ้ใครด้วยแล้วก็ ด้วยความที่อาร์เซนอลเนี่ยแพ้ทางแมนซิตี้โอกาสวันนี้ 50-50 เนี่ย 50% แรกเนี่ยให้แมนซิตี้ชนะ สัก 1-0 2-0 ประมาณนี้อีก 50% ที่เหลือเนี่ยก็คือ อาร์เซนอลอาจจะ มีโอกาสที่จะบุกมายันเสมอได้ แต่ 50% แรกนี่มัน ชัดเจนกว่า ผมว่ายังไงแมนซิตี้ก็ไม่แพ้หรอกวันนี้ แต่จะชนะหรือเปล่านั่นแหละน่าลุ้นแต่คิดว่าชนะ 1-0 2-0 ประมาณนี้แหละ